โอ้ย ร้องไห้ทำไมครับลูก
อืม
หืม
เสื้อดีๆดิ
พี่สิงห์ร้องไห้ทำไมลูก หืม ร้องไห้ทำไมครับ คุณแม่ไปนอนกับพี่สิงห์ไงแต่ว่าคุณแม่ต้องให้นมน้อง ถ้าไม่ให้นมน้องน้องก็จะนอนไม่หลับ เหมือนพี่สิงห์ตอนเด็กๆไงใช่ไหม พี่สิงห์หิวนมก็ต้องกินนมใช่ไหมครับ น้องก็หิวนมแม่ก็ต้องเอานมให้น้องกินใช่ไหมครับ น้องกินนมพี่สิงห์ไม่ได้เดี๋ยวน้องท้องเสียน้องต้องกินนมคุณแม่ พอคุณแม่ให้นมน้องเสร็จคุณแม่ก็ขึ้นไปนอนกับลูกไง โอเคไหม นี่ไงคุณแม่ให้นมน้องเสร็จแล้วเนี่ยไม่เห็นต้องร้องไห้เลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออพี่สิงห์รอนอนกับคุณแม่เหรอ เออเนี่ยคุณแม่ให้นมเสร็จแล้ว โอเค
ไปไป bye bye น้องด้วย
งั้นเดี๋ยวไป bye bye น้องไหม
ไป bye bye น้องด้วย
ไป bye bye น้องไหม
ไป ไป bye bye น้องก่อนครับ
อันนี้ ไปไปเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เบาๆนะเบาๆนะ เบาๆนะ แม่ระวัง
bye bye น้องนะ bye bye น้องก่อน bye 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สิงห์มาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวแม่เอาของไป แม่ถือของ นี่พี่สิงห์ช่วยคุณแม่ถือของ พี่สิงห์ช่วยคุณแม่ถือของกันไหม ไปดู คิดคิดคิดเท้าน้องนะน้องหลับแล้วไป ไปมา ไปช่วยคุณแม่ถือของนะพี่สิงห์ถือขวดนมให้คุณแม่ ถือขวดนมให้คุณแม่
แม่พ่อแม่มา ไป